สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดหรือจะใช่ชาวเน็ตบอกเจอกระโปรงสีขาวของแตงโมแล้วพร้อมเปิดคลิปยืนยันที่ผ่านมาหลายคนพยายามตามหากระโปรงสีขาวของแตงโมแบบแทบพลิกแผ่นดินหนึ่งในนั้นคือสสเต้นายมงคลกิจที่ได้นำทีมเข้าค้นหาทุกซอกทุกมุมละแวกจุดเกิดเหตุเนื่องจากคาดว่าอาจเป็นประโยชน์ต่อรูปคดีเช่นอาจมีดีเอ็นเอของแตงโมหรือผู้เกี่ยวข้องติดอยู่แต่ก็ยังหาไม่พบต่อมาแม่แตงโมเผยอีกมุมว่ามันอยู่ที่ตอนที่เคลื่อนศพของแตงโมขึ้นท้ายเรือสปีดโบ๊ทลำเล็กแต่ขาน้องไม่ได้มีผ้าคลุมตนเห็นมีเจ้าหน้าที่ร่วมกตัญญูคนหนึ่งที่ใส่ชุดสีทหารเขี่ยกระโปรงนี้ขึ้นมาเห็นชัดเจนทำไมคนถึงไม่เห็นกันแล้วมันก็หายไปอาจจะมีใครเก็บไปก็ได้คงต้องไปตามที่เจ้าหน้าที่ร่วมกตัญญูอย่างไรก็ตามเรื่องนี้ทางมูลนิธิร่วมกตัญญูได้ออกมายืนยันในเวลาต่อมาหลังจากที่แม่แตงโมให้สัมภาษณ์โดยบอกว่าไม่มีใครเก็บไปแน่นอนล่าสุดในโลกโซเชียลมีการพูดถึงประเด็นนี้อีกครั้งเพราะมีชาวเน็ตคนหนึ่งไปขุดคลิปในวันที่ตำรวจดำน้ำหาหลักฐานในคดีนี้โดยวันนั้นเจอถุงใส่แก้วและขวดไวน์แต่ที่ชาวเน็ตรายนี้สังเกตคือเหมือนมีคนหนึ่งใช้ไม้เขี่ยบางสิ่งขึ้นมาลักษณะคล้ายผ้าพลิ้วๆแต่ภาพความชัดน้อยจึงไม่สามารถมองได้อย่างชัดเจนว่าใช่กระโปรงสีขาวของแตงโมที่หายไปหรือไม่แต่เมื่อมาย้อนเหตุการณ์วันนั้นไทยเอกพันธ์ออกมาเผยว่าอยู่ๆตำรวจก็สั่งยกเลิกทีมของตัวเองในการงมหาทั้งที่เตรียมพร้อมแล้วซึ่งก็ยังหาเหตุผลไม่ได้ว่าเพราะอะไรรวมถึงเหตุการณ์ในคลิปนี้เหมือนกับคำพูดของแม่แตงโมที่บอกว่าตนเห็นมีเจ้าหน้าที่ร่วมกตัญญูคนหนึ่งใส่ชุดสีทหารเขี่ยกระโปรงนี้ขึ้นมางานนี้ก็คงต้องรอความชัดเจนกันต่อไปครับท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากคมชัดลึกขอบคุณครับ